Bass in your face.
สวัสดีครับ ก็ฝากติดตามเพจอ้นใหญ่เมืองเหน่อฟาร์มด้วยนะครับฟาร์มอ้นจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆเรื่องราวดีๆของการเลี้ยงอ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ซื้อขายปรึกษาข้อมูลนะครับ มันจะสะดวกเพื่อที่จะได้สะดวกนะครับ ว่าเราปรึกษากันง่ายพิมพ์ง่ายอะไรง่ายนะครับ สามารถส่งรูปส่งวิดีโอ ได้นะครับ ใน YouTube ผมอาจจะตอบช้านะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง ทำไม พ่อแม่อ้นถึงแพงจังนะครับทำไมที่ฟาร์มผมไม่แบ่ง พ่อแม่พันธุ์เลย แล้วก็ เรื่องตลาดอ้นนะครับ ว่าทำไมคนถึงมาสนใจเลี้ยงอ้นกันอะไรกันนะครับ แล้วก็ตลาดมันจะไปในทิศทางไหนนะครับ สามารถไปทางทิศทางไหนได้บ้างนะครับ ก็ผมจะมาเริ่มที่ คำถามแรกก่อนนะครับว่า อ้นเนี่ย ทำไมพ่อแม่พันธุ์อ้นเนี่ยทำไมถึงแพงจังนะครับ ผมให้คิดอย่างนี้นะครับ ผมเอาอย่างนี้ สมมุติว่าอันนี้คือผมตีให้ต่ำๆก่อนนะครับ สมมุติว่า อ้นหนึ่งแม่เนี่ย ออกลูกครั้งละ2ตัวนะครับ หนึ่งแม่นะ ออกลูกได้ครั้งละ2ตัว แล้ว1ปีเนี่ยแม่อ้น1ตัวจะออกลูกได้3ครั้ง ก็เท่ากับว่า เอาจำนวนตัวที่ออกได้แต่ละครั้งก็คือ2มาคูณจำนวนครั้งต่อปีที่ออกได้ก็คือ3มันก็จะเท่ากับ6เอามาคูณกัน ก็เท่ากับว่า1ปีเนี่ย ในระยะเวลา1ปีอ่ะ แม่อ้น1ตัวจะทำลูกได้6ตัวนะครับ แล้วสมมุติว่าราคาตอนนี้ลูกอ้นอยู่ที่ 4,000 ต่อคู่นะครับ1คู่ก็คือ2ตัวถูกต้องไหมครับ แล้ว จำนวนลูกอ้นที่เราได้คือ6ตัว เราก็เอา6เนี่ยมาหารด้วย2มันก็จะเหลือ3คู่ เราก็เอา3คู่เนี่ย ไปคูณ ราคานะครับ 4,000 คูณ 3 มันก็จะเท่ากับว่า 12,000 บาทนะครับ มันก็จะเท่ากับว่า แม่อ้น1ตัวในระยะเวลา1ปีอ่ะสามารถทำเงินได้ 12,000 บาทนะครับ อันนี้คือผมตีแบบต่ำๆนะครับ อันนี้นี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลนะครับ ว่าทำไมพ่อแม่อ้นถึงแพงนะครับ ส่วน ของผมผมเคยทำได้สูงสุด8ตัวนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะขึ้น อยู่ที่4ตัว5ตัวขึ้นนะครับ มันจะเหลืออยู่ประมาณ2ตัวครับมันจะออกลูกประมาณ3ตัว2ตัวครับ มันจะมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวแล้วครับ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนแล้วผมออกลูกผมไม่เคยเกิน4ไม่เคยเกิน5เลยครับ สมัยก่อนแบบไม่ได้ใช้ยาบำรุงไม่ได้ให้อาหารเสริมครับ มาช่วงหลังให้ยาบำรุงอาหารเสริมอะไรเงี้ย มันก็ได้ลูกเยอะนะครับมาหลังก็5ตัว6ตัว มีอยู่ช่วงได้7 6 7 6 7เลยครับ8ตอนนั้นก็มาหลายรอบอยู่ครับแต่ก็ บางทีมันก็รอดไม่หมดนะครับ ก็อ่ะอย่างสมมุตินะเมื่อกี้อ่ะ แม่พันธุ์1ตัวได้ 12,000 ใช่ไหมครับ แล้วบางคนมาบอกว่าทำไมโอ้โหแพง10,000เดียวก็พอแล้วนะครับ อันนี้มันถึงเป็นเหตุผลที่ว่าผมที่ฟาร์มผมเลยไม่ได้ขายพ่อแม่พันธุ์นะครับเพราะว่า มันไม่คุ้มครับ เพราะว่ายังไงเราขายลูกเราก็ได้อยู่แล้วครับ แล้วก็มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าคนมาสนใจด้วยนะครับ เพราะว่าอ้นเนี่ยมันออกลูกปีหนึ่งได้ถึง3ครั้งนะครับแต่ว่า มันก็ไม่ใช่ว่า ทุกคนจะทำได้นะครับ ต้องเป็นคนที่สนใจจริงๆด้วยนะครับ เพราะว่าอ้นเนี่ย ออก มันจะมียากอยู่2อย่างก็คือการผสมกับ ตอนอ้นเลี้ยงลูก การผสมนี่ยากตรงไหนยากก็คือ มือใหม่อาจจะมาพลาดกันตรงที่ว่าตัวเมียเนี่ยไปกัดตัวผู้ตายนะครับ แล้วก็เรื่อง การออกลูก ทำไมผมถึงได้บอกว่ายาก ยากก็คือว่า สมมุติว่า แม่เนี้ยอ้นออกลูกมา4ตัว แต่แม่อ้นกลับเลี้ยงลูกไม่เป็นเลย ตายหมดเลย4ตัวปึ๊บ นี่คือเหตุผลนะครับที่ว่าทำไมอ้นถึงราคาแพงนะครับเพราะว่าแม่ส่วน อ้นเนี่ย ที่มือใหม่มาทอดใจกันไปหลายคนก็เพราะว่าออกลูกมาแล้วลูกตายหมดเลยครับออกลูกมาลูกตายออกลูกมาลูกตาย นี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลนะครับที่ว่าคนทอดใจกันเยอะ แล้วก็ จึงทำให้เป็นแล้วมันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลด้วยนะครับที่ว่าทำไมลูกอ้นถึงไม่ได้เกิดตลาดไวนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่า อนาคตมันเป็น ตอนเรื่องมาเอางี้ดีกว่าเรื่องตลาดนะครับเรื่องตลาดอ่ะมันมี อันนี้ผมขอพูดเชิงแบบการค้านะแบบอย่าดราม่ากับผมนะ อันนี้คือแบบผมขอเอ่ยทางการค้านะครับแต่ว่าใครจะไปแนวไหนก็แล้วแต่นะครับ การค้าตอนนี้มันมีอยู่2ทางนะครับ ก็คือมันจะมีการค้าไปทาง ค้าขายหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ค้าขาย ไปทางตลาดสวยงามหนึ่งนะครับแล้วก็ตลาดเนื้อ แต่ว่า ผมขอพูดตลาดสวยงามก่อนแล้วกัน ไอ้เรื่องตลาดสวยงามอันเนี้ยอย่างอ้นที่ใครที่กำลังพัดมันมีหลายๆฟาร์มนะครับที่เขากำลังพยายามผลักดันไปทางตลาดสวยงามนะครับ แต่ว่าพวกตลาดสวยงามราคามันก็จะสูงนิดนึงนะครับเวลาลูกอ้นออกมาเงี้ยสีมันจะแปลกมันจะ สวยครับมันจะมีพวก อ้นหน้าขาว แก้มขาวแก้มครีม อะไรพวกเนี้ยครับ อ้นออกสีแบบยังไงอะเทาๆนวลๆอะไรพวกเนี้ยครับ อย่างไอ้พวกเนี้ยคือฟาร์มพวกเนี้ยเขาจะดันไปทางสวยงามนะครับแต่ว่าราคามันก็จะสูงหน่อย แล้วก็มันก็จะมี สายใหญ่สายใหญ่ก็คือไปทางสวยงามแล้วก็สายใหญ่สายใหญ่ก็คือ คนที่เลี้ยงไว้ที่ชอบใหญ่ๆนะครับเพื่อที่อนาคตอะ ถ้าเกิดว่าราคามันตก แล้วอ้นสายใหญ่เนี่ยจะเข้าตลาดเนื้อนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือมันยังไม่ถึงขั้นตลาดเนื้อเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้ เท่าที่ผมทราบมานะ ที่เวียดนามตอนนี้อ้นเนื้อมันกิโลละ10,000เอ้ยไม่ใช่10,000 1,200ถึง 1,400หรือ 1,600เนี่ยครับผมไม่มั่นใจอันนี้คือเป็นข่าว มานะครับ แล้ว อ้นตอนเนี้ย มันกิโลสมมุติว่ามันกิโลละ1,200ใช่ไหมครับ1กิโลก็คือตัวเท่านี้ แล้ว1กิโลเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ3เดือนมั้ง น่าจะประมาณ3เดือน ถ้าผมจำไม่ผิดนะราวๆเนี่ยครับบวกลบว่าไม่เกิน4เดือนนะครับขึ้น1โลอยู่แล้วผมว่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมก็ไม่ได้ไอ้นี่นานแล้ว แล้วก็ลูกอ้นอ่ะ มันจะ ตอนนี้ราคามันอยู่ที่อายุประมาณ2เดือนนะมันจะอยู่ที่ประมาณ 4,000 ใช่ไหมครับเพราะว่าตอนนี้ เรายังขายสายพันธุ์ได้อยู่เราขายสายพันธุ์ไปก่อน แล้วอนาคตอะถ้าสมมุติว่าราคามันตกลงมาจริงๆอะเราก็อาจจะไปเข้าตลาดเนื้อนะครับ เพราะว่าที่ตลาดเนื้อตอนนี้กิโลนึงมันก็ 1,200 มันก็เอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับแบบ ราคานะครับ ก็ แล้วแต่นะครับว่าใครจะไปทางไหนนะครับ ก็คือ มันแต่ว่ามันก็มีหลายๆคนนะครับแบบคือแบบบางคนเขาก็ชอบแบบเลี้ยงคือบางคนเขาก็ไปทั้งสวยงามนี่แหละครับแต่ว่าแบบเขาชอบตัวใหญ่ๆเขาว่าอุ้มมันเต็มไม้เต็มมือนะครับแต่ว่าบางคนก็คือที่ว่าเขามาเล่นสายใหญ่ก็เพื่อหวังปลายทางนะครับเพราะว่ามันโอกาสตันมันน้อยนะครับที่ว่าไปทางสายใหญ่นะ เพราะว่าถ้าสายใหญ่อย่างที่ผมบอกครับมันมีโอกาสไปทางตลาดเนื้อครับเพราะว่ามันอัตราการเจริญเติบโตมันเร็วกว่า พวก อ้นเล็กๆนะครับ อย่างอัตราแลกเนื้อมันก็จะสูงกว่าอะไรกว่านะครับในอนาคตนะแล้วก็ ไอ้เรื่องราคาอ้นนะครับ ที่ว่าหนึ่งอ้นหนึ่งตัวต่อ1 ปีทำเงินได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นตารางให้นะครับว่าแบบออกลูกครั้งละ2 ตัว3 ครั้งได้12,000ใช่ไหมครับถ้าออก3 ตัว3 ครั้งจะได้เงินเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตารางไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ผมลองทำแบบตารางเป็นคร่าวๆมาให้นะครับ แล้วก็ส่วนใครที่จะไปทางไหนนะครับก็ ลองศึกษาแบบกันดูนะครับว่าตัวเองชอบทางไหนอะไรทางไหนนะครับ ก็ส่วนตัวผมแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับก็สวัสดีครับ
Bass in your face.
What the hell is going on down there?